สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง Aofroad ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ Slide Cancel นะครับ ง่ายๆในคลิกเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการตั้งค่านะครับ และวิธีการทำนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่อง Aofroad กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เริ่มแรกให้กดไปที่หน้าตั้งค่านะครับผม กดไปที่ฟันเฟืองนะครับ เข้าไปที่ Keyboard and Mouse นะครับ ต่อไปเลือกไปที่หัวข้อ Gameplay นะครับ เลือก Touch Behavior นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนแรกจะตั้งค่าเป็น Toggle นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Hold นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Hold นะ พอเปลี่ยนเป็น Hold แล้วการนั่งจะเวลาเรากดจะนั่งลงนะครับ แล้วปล่อยแล้วจะลุกขึ้นเลยนะครับ เวลาเรากดนั่งลงไป พอปล่อยก็ลุกขึ้นมาเลย เอ้ามีศัตรูมาเอาถังแตกไป ต่อไปนะครับ เข้าไปที่หน้าตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เข้า Mouse and Keyboard นะครับ เลือกไปที่เอ่อ Weapon Mouse Activation นะครับ แล้วให้เลือกเป็น Aim Down Sight นะครับ ปกติตอนแรก ไม่แน่ใจว่าเป็นอันไหน น่าจะ off ให้เลือกไปที่ Aim Down Sight นะครับผม วิธีทำก็ง่ายๆครับ กดวิ่งนะครับ สไลด์แล้ว Aim Down Sight เบาๆนะครับ กดวิ่งสไลด์ Aim Down Sight เบาๆนะครับ แต่ข้อเสียก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเข้าตามมุมนะ มันมันบางทีมันจะเข้าไปทาบกับกำแพงนะฮะ แต่ก็ถ้าไม่อยากให้ทาบกำแพงก็อยู่ห่างๆกำแพงนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นเทคนิคใหม่ได้ครับ ก็สมมุติว่าเราวิ่งเข้าไปแล้วก็เข้ามุมเข้ามุมได้เลยสำหรับภาคนี้จะทำ slide cancel ได้หลายวิธีนะครับ แต่ผมคิดว่าวิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดครับ ยังไงลองปรับใช้กันดูนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆสำหรับการทำ slide cancel ในภาค MW สอง นะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่อง Aofroad และเพจ Aofroad Channel นะครับ live stream สดทุกวันนะครับ เราไว้เจอกันครับ ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมในวันนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, I still go. Go, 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 go.